สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่บนรถ Carry Boy นะครับ จะมาลองรถกันแบบขับจริง รถคันนี้เบื้องต้นเนี่ยออกรถจาก Carry Boy มาหลายเดือนแล้ว แต่ว่ายังเป็นช่วงล่าง standard จาก Carry Boy อยู่ยังไม่มีการปรับปรุงตามคลิปนี้ครับว่าปัญหาของลูกค้าคืออะไร และการแก้ไขปัญหาของเราจบไหม นั่งกับเจ้าของรถเลยครับพี่โยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับปกติรถคันนี้เนี่ยใช้เน้นท่องเที่ยวอย่างเดียวถูกต้องนะครับ
ใช่
คันนี้
ล้วนๆเลย
ตอนแรกที่ขับออกจาก Carry Boy มารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนขับเรือฮะ
เหมือนขับเรือ
ตอนแรกเนี่ย Carryboy เขาก็มี option ให้เปลี่ยนช่วงล่างนะ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากผมเห็นเป็นรถคันใหญ่แล้วก็จะไม่ขับเร็วอยู่แล้ว
ครับ
เพราะเราไม่ได้ใช้รถเก๋งหรืออะไรแบบนั้น
ครับ
ขับช้าชิวๆไปเที่ยวปลอดภัยดีกว่า ก็สัก แปดสิบ ไม่เกินร้อย
ครับ
คิดว่าช่วงล่างเดิมๆ น่าจะโอเค
ครับ
ไปขึ้นเหนือแม่ฮ่องสอนภูทับเบิก ดอยอินทนนท์ก็ช่วงล่างเดิมหมดล้อเดิมหมดก็พบปัญหาว่ามันโคลงแฮะถึงแม้เราจะขับประมาณสักหนึ่งร้อยเจอถนนบางช่วงที่มันเป็นยางเนี่ยมันส่ายทันทีพวงมาลัยคุมไม่ได้เลยแบบ
ครับ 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 ครับ
ต้องลดความเร็วเหลือสักหกสิบรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
มันไม่ปลอดภัย
ใช่แล้วอันที่สองก็คือยางเดิมมากับรถยนต์เนี่ยเราเติมข้างหลังเยอะถึงเจ็ดสิบตามสเปคที่เขาบอกเนี่ยแต่มีความรู้สึกว่ายางมันเหมือนจะแฟบอยู่ตลอดเลยมันดูมันโป่งออกข้างเออมันก็แบบน่ากลัวให้แก้มยางมันปิ้นเยอะเกินอ่ะก็เลยแบบไม่ใช่ละ
ครับ ครับ ไป ครับ
ช่วงล่างน่าจะไม่ใช่เหมือนกันเพราะว่าขับเร็วขับช้ามันก็ยังไม่มั่นใจเหมือนเดิม
ตอนนี้เราอยู่ที่เก้าสิบ
โอ้ปล่อยมือได้ตอนที่ผมขับช่วงล่างเดิมนี่ปล่อยมือไม่ได้นะ
นะฮะ ข้างหน้าข้างหน้าต้องเปลี่ยนอะไรกระทันหัน
เออนิ่งฮะ
กระแทกเลยครับร้อยยี่เราโยกเปลี่ยนเลยหน่อยข้างหน้าขับช้าใจร้อนครับ
ของเดิมทำแบบนี้ไม่ได้นะครับโอ้โหอันตรายมาก
ระยะเบรกระยะเบรกผมเบรกให้ดูระยะเบรกร้อยยี่ปุ๊บลงหกสิบ
โอ้ยแจ๋วเลย
โค้งอย่างนี้ครับเราแซงรถทัวร์ดีกว่าไปเลยครับ
ว้าว
รถเอียงนะครับรถเอียงนะครับ
รถเอียงรถเอียง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสังเกตตอนที่ผมคืนตรงนะครับข้างหลังรู้สึกเลยไหมครับว่ามันนิ่ง
นิ่งครับถ้าเป็นของเดิมนี่ถ้าแบบเมื่อสักครู่นะ
ครับ
มันจะอย่างเงี้ย
มันจะโยกไปโยกมา
มันจะโยกไปแล้วทำให้เราแบบต้องแบบใช้กำลังเยอะในการแบบตั้งใจว่าไม่ให้รถมันเป็นไรนะ
ครับ อัน นี่ผมยืนพื้นให้พี่โยที่หนึ่งร้อยนะครับที่ผมแค่ใช้นิ้วโป้งเขี่ยพวงมาลัยครับพี่
เหมือนผมขับรถเก๋งใช้อย่างนี้เลย
ตรงนี้มันเป็นถนนที่โล่งมันจะมีแรงลมเข้ามากระชากอยู่
ถูกใช่
ทำให้รถเนี่ยมีการกระพือตัวหรือเอียงวูบ
จริงจริงผมนั่งผมยังรู้สึกเลยว่ารถมันมั่นคงมันต่างเยอะอะ
เราอยู่ในลายอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
มันเข้าได้เลย
โอ้ยแจ๋วเลยฮะ
นะอย่างโค้งหน้าเนี่ยค่อนข้างอันตราย
อย่างเงี้ยขับเร็วไม่ได้เลยถ้าแบบของเดิมนะ
ใช่ฮะ อันตรายมากกว่าโค้งเมื่อกี้
โอ้โหนี่
เราก็ไปครับ
อันนี้ชอบเลยฮะ
เราก็ไปครับ
โอ้โห
นะ ไล่ ซี เอ็กซ์ ห้า ด้วยครับ
เหมือนขับรถเก๋งไง
นี่ นี่ฮะเรากำลังไล่ ซี เอ็กซ์ ห้า อยู่ครับนี่
โอ้แล้วตัว
อ่าแล้วก็คืนตรงครับคืนตรงนิ่งเลยนะฮะ
เออนิ่งนิ่งใช่ใช่ไม่จะไม่มีอาการวูบผมไม่เคยทำได้เลยนะช่วงล่างเดิมคือปล่อยมือเนี่ย
นะฮะ
จะปล่อยก็ปล่อยได้แต่ไม่ไว้ใจ
ปลดคันเร่งเดินรอบ ร้อยสาม ร้อยสี่ เนี่ยถนนอย่างเงี้ยครับ อันนี้ลดน้ำหนักเกือบสี่ตันนะพี่
ใช่เกินคาดเกินคาด
เบื้องต้นช่วงล่างผมเฉลยเลย
โอเค
คันนี้เนี่ยช่วงล่างเดิมๆจาก Carry Boy มาเนี่ยมันเป็น standard จาก Carry Boy มาจะใช้โช้คตาม step ของเขาซึ่งเป็น step อีก step หนึ่งเป็น step เริ่มต้นคันนี้ผมมีการปรับปรุงใช้โช๊คอัพจาก Profender ทั้งระบบแต่เป็นการเซตแบบเฉพาะกัน
อ่ะ
เป็นสูตรของ AC Power โดยเฉพาะแล้วก็
อ่ะ
signature ของร้านเราครับกันโคลง AC Power ทั้งหน้าหลัง กันโคลงหลังเนี่ยจะเข้าไปช่วยทำให้การเลี้ยวโค้งเนี่ยครับมันคือตัวได้เร็วแบบที่เราเลี้ยวกันมาเมื่อกี้ครับ เลี้ยวมันเอียงถูกไหมครับอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
อันนี้คือรถบ้านนะเลี้ยวอย่างเงี้ยเอียงๆอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
เลี้ยวเอียงอย่างเงี้ยแล้วก็บิดเพิ่มให้ปุ๊บพอคืนตรงปุ๊บมันตรงให้เรา
มันกลับมานิ่งเลย
เมื่อกี้ผมเลี้ยวแรงนะ
เลี้ยวแรงเลี้ยวแรง
เมื่อกี้เลี้ยวแรงนะ
เดิมๆเลี้ยวแบบนี้ไม่ได้ฮะคว่ำ
เมื่อกี้เลี้ยวแบบที่รถมันเอียงอย่างนี้พี่ข้างหลังเห็นเลยว่าข้างหลังเอียงถูกไหมครับแต่ว่าพอผมคืนตรงปุ๊บมันรถมันตรงให้เลยโดยที่ว่ามันไม่มีจังหวะที่มัน
ใช่ใช่ มันจะไม่มีแบบ
กระพือต่อหรือแถบต่อ
อ่าแรงเฉื่อยมา
control arm ทางด้านหน้าจะเข้ามาช่วยในเรื่องของเวลาที่พี่มีความเร็วและพี่เปลี่ยนเลนทำให้ปีกนกมันคืนกลับศูนย์ได้เร็วขึ้นเบรกผมให้ใช้เป็น NEXZTER Spec Pro เป็น high carbon ทนความร้อนสูง
อืม
ด้านหลังเป็นผ้าเบรกเป็น Race Spec ทนความร้อนแปดร้อยองศาที่เราจะขับแบบเป็นทางที่เป็นหมู่บ้านคอนกรีตที่ถนนไม่เรียบ
อ่าใช่แบบนี้เที่ยวเจอบ่อย
ที่บางทีเรา เราไปตามต่างจังหวัดเราไม่ได้วิ่งในไฮเวย์เราจะต้องเจอถนนที่เป็นตามหมู่บ้านแบบนี้
อืม จริง
คอสะพานเบียดเบียดสันคอสะพานชันๆอย่างเงี้ยครับโดด
อ่าฮะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้ไม่รู้สึกอะไรเลยฮะ
นั่นแน่
โอ้โห
โดดด้วยพี่
โดนใจมากเลยขับแล้วมีความสุข
โอเคครับพี่โอ
ตามมาเลย คุ้มค่า ดีมากเลย AC Power นี่ต้องยอมรับนะมีโน้ตฮาวตรงนี้นะ
เราทำด้วยใจแล้วทำด้วยความชำนาญแล้วก็สิ่งสำคัญคือเป้าหมายคือถ้าบอกไว้แล้วลูกค้าต้อง happy
จากที่นั่งแบบใช้ standard มา หก เดือนประมาณนี้
ครับ
เราก็รู้เลยว่า standard เนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าคุณจะขับช้าแล้วไปได้นะ
ครับ
ปลอดภัยเออมันก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันแฮะ ไม่ว่าช้าหรือเร็วยิ่งเร็วยิ่งอันตรายหนักเข้าไปใหญ่ก็ประทับใจ
เนียนพี่อย่างเดียวพี่บิดเข้าเลยพี่แวบ
เนียนเนียนเลย
อย่างเงี้ยพี่
ทำแบบนี้ไม่ได้เลยของเก่านี่
เป็นไหมครับพี่โยจากการขับทดสอบวันนี้
นั่งสบายไม่ปวดหัวไม่มึน
ครับ
ดีขึ้นเยอะค่ะ
ให้กี่คะแนนครับพี่
สิบเต็มสิบเลยค่ะ
นะครับพี่ผู้หญิงให้สิบเต็มสิบนะครับ
ตัวนี้ดีมากผมถือว่าในการแต่งรถของผมสำหรับรถบ้านเนี่ย
ครับ
อันนี้คุ้มที่สุดแล้ว
ตรงนี้สุดละ
สุดยอดแล้วคุณส้มเช้งแนะนำของดีจริงๆแนะนำให้ผม ทำทั้งช่วงล่างแล้วก็เปลี่ยนยางและเปลี่ยนเบรก
เปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนเบรกใหม่
ผมแนะเลยนะครับยางเนี่ยสำคัญมากๆเลยเพราะว่า standard เดิมเนี่ยมันจะพองออกมาเยอะ
ครับ
แล้วอัดลมหนามากเลยเยอะมากแล้วก็กลัวแตก
ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าทำให้การขับขี่ทุกเส้นทางคุณปลอดภัยและมีความสุขครับนี่คือเป้าหมายของเราฝากติดตามทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียนะครับและ เว็บไซต์ เอ ซี Power Thailand ดอท คอม คลิปนี้ อี พี นี้ผมไปก่อนครับขอบคุณมากครับพี่โย
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ